หาของกินตอนเย็นกันจ้า ใช้ชีวิตอยู่โรงพยาบาลกัน เฝ้าคนป่วยอาหารเย็นจ้ะ ส้มตำ ข้าวเหนียวมะม่วง หลายอย่างเลย อะไร จะไปไหน ยิ้มมา มายิ้มใส่โทรศัพท์ก่อน กระดึบกระดึบมาหาโทรศัพท์ ว่าไง ฮัลโหล มันจะกระดึบดึบไปไหน ดึบดึบไปไหน กระดึบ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 